คลิปนี้เราจะมาเล่าประวัติของเกมคุกกี้รันโดยสังเขปกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยผมเอง Mahasamut คนนี้ และคลิปนี้ผมไม่ต้องการอะไรมากผมขอแค่ห้าไลค์ก็พอครับ และมันเริ่มกันเลย จุดเริ่มต้นของทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อปี สองพันเก้า ในฐานะของกลุ่มเกมบริษัทที่มีชื่อว่า Dev Sister ได้ผลิตเกมหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า Oven Bake ซึ่งในปัจจุบันที่เราเรียกกันว่า Cookie Run นั่นเองครับ ในเกมช่วงแรกนั้นก็มีสไตล์ที่ค่อนข้างเก่า และเป็นแนววิ่งแบบไม่รู้จบนั่นเอง และถ้าคุณทันยุคสมัยนี้นั้นก็แปลว่าคุณน่าจะเกินสักประมาณ ยี่สิบ แล้วมั้งใช่ไหมคุณทันหรือเปล่าครับยุคสมัยนั้น แต่ผมขอบอกส่วนตัวเลยว่าผมไม่ทันนะครับ และยุคสมัยต่อมาเลยนะครับ เป็นยุคสมัยที่ค่อนข้างที่จะเป็นยุคสมัยรุ่งโรจน์ของคุกกี้รันเลยก็ว่าได้นะท่านผู้ชม ยุคสมัยในตำนานแห่งคุกกี้รันได้เริ่มต้นขึ้นจากปีนี้ก็คือปี สองพันสิบสาม นั่นเอง ทางไลน์นั้นได้ร่วมมือเกมคุกกี้รันได้ผลิตเกมสุด masterpiece ที่ทำให้เรานั้นชวนคิดถึง คุณจำได้หรือเปล่าครับว่า เมื่อก่อนนั้นคุณเคยดูคลิปอะไรเกี่ยวกับคุกกี้รันบ้าง เคยดูคลิปนี้หรือเปล่าครับ คลิปที่มาเมเนเป็นคนทำซึ่งผมก็อยากลอง run แบบนี้ดูนะครับ อยากลองวิ่งแบบนี้ดูในสมัยเด็ก ตอนนั้นผมยังอายุยังเป็นหลักหน่วยอยู่เลยมั้ง และคุณล่ะเคยมีความทรงจำอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ลองลงมาเม้นดูนะครับ ผมชอบมากเลยครับ ตอนที่ตัวละครคุกกี้ผู้กล้าหาญนั้นขโมยมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านมาครับ เออผมล้อเล่น และเกมนี้ก็ได้เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ดูจากลักษณะเกมแล้วก็ดูมีแววว่าจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ซึ่งตัวเกมนะครับก็มีความเป็นแบบ original ของมันนะฮะ มีความน่ารักของมัน มีการแข่งขันเพื่อนำไปขิงในโซเชียล มีการอัปเดตอีเวนต์ตัวละครใหม่ทุกเดือนนะฮะ โหมดใหม่อะไรอย่างนี้ก็มาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีเกาะใหม่ มีหลายเกาะ มีการเอาตัวละครคุกกี้ในตำนานมาครอบครองอะไรอย่างนี้ และพีคที่สุดถึงปี สองพันสิบห้า ติดเกมมือถือที่ยอดนิยมที่สุดในไทยและเกาหลีนะครับ ก็มีโฆษณามากมายให้เราเล่นอะไรอย่างนี้ดูกันอะไรอย่างนี้เยอะแยะเต็มไปทั่วโลก YouTube เลย สมัยนั้นก็มีคุกกี้ผู้กล้าหาญไป เอ็น ที อาร์ คนอื่นละมั้งแล้วก็โดนจับเอาไปทำเป็นเกมในมือถือแล้วก็แจกรถเหรออ๋ออ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> แล้วก็ในที่สุดคลิปพี่ วี อาร์ Soul ก็ได้ออกมาเล่นคุกกี้รันโชว์เด็กๆ ชาวไทยสมัยนั้นให้ดูกันว่อนเลยนะครับ ตอนนั้นหนึ่งในนั้นผมก็ดูด้วยก็สนุกดี โอ้ช่วงเวลาอันแสนหอมหวานของสมัย วี อาร์ Soul สมัยก่อนนะครับ แล้วก็มันก็คือช่วงเวลาเดียวกันที่คุกกี้รันมีผู้เล่นโหลดถึง สิบ ล้านคนนะครับ ตอนนั้นเองฮะ ปี สองพันสิบแปด ทุกคนก็ได้รู้ว่าเกมคุกกี้รันภาคไลน์นั้นกำลังจะปิดตัวลง ซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้เล่นอะไรเลยนอกจากเกมคุกกี้รันภาคไลน์นะฮะ และในท้ายที่สุดปี สองพันสิบแปด เกมคุกกี้รันก็ได้ปิดตัวลงนะครับ ย้ำว่าภาคไลน์แต่ในระหว่างปี สองพันสิบแปด ที่เกมคุกกี้รันไลน์นั้นปิดตัวลง ซึ่งคุกกี้รัน Oven Bake ก็ได้กลับมาอีกครั้งที่มาตั้งแต่ปี สองพันเก้า อะนะ ได้กลับมา reboot ในปี สองพันสิบหก ได้มี trailer ออกมามากมาย ซึ่ง reboot ระบบต่างๆ เช่น skill คุกกี้ ใครที่เคยเล่นหลายคนก็น่าจะรู้ความรู้สึกของการสุ่มลูกอมและเกลือกันนะครับ อืมเท่าที่ผมจำได้เหมือนคุกกี้ผู้กล้าหาญมีด้วยหรือเปล่านะ ถ้าใครเคยเล่นในแผ่นนั้นก็อย่าลืมเม้นลงมาบอกได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมลืมไปหมดแล้ว และสิ่งที่ผมชอบที่สุดในคุกกี้รันภาคนี้เลยก็คือ ลีกใช่ มันคือลีกการแข่งขันนั่นเอง เมื่อก่อนนั้นผมใช้เวลาทั้งวันทั้งคืน แทบไม่ได้ทำการบ้านเพื่อเล่นเกมคุกกี้รันเลยนะครับ ซึ่งอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับท่านผู้ชมที่เป็นเด็กทั้งหลาย ซึ่งโหมดลีกเป็นอะไรที่โอ้ยค่อนข้างน่าคิดถึงนะครับท่านผู้ชม ใครที่เคยเล่นโหมดลีกก็อย่าลืมลองมาเม้นดูนะครับว่าคุณนั้นเจอบอทเยอะแค่ไหนอ่าไม่ใช่ ซึ่งโหมดลีกนะครับก็คือเราต้องเล่นแข่งขันกับคนทั่วไปนะครับ ต้องกดเล่นแล้วก็จะมีสุ่มผู้เล่น สิบหก คนมั้งก็เล่นไปนะฮะถ้าเราได้ที่หนึ่งเราก็ยิ่งได้แต้มเยอะ แต่ถ้าเราได้ที่โหล่เราก็จะเสียแต้ม แล้วก็มีโหมด Endless อะไรมากมายให้ทุกคนเล่น ซึ่งก็มีความสุขมากเลยนะครับ ช่วงนั้นมันติดมากๆเลยเกมคุกกี้รันไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมผมถึงติด ซึ่งภาคนี้นะครับก็มีคุกกี้ตัวใหม่มากมายที่ผมแบบแอบว้าวอยู่เหมือนกัน และ community นี้ก็ก้าวไกลก้าวไกลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ว่าตอนที่ผมเล่นเกมนั้นอยู่ผมก็ยังรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจไม่เลิกที่เกมคุกกี้รันภาคไลน์นั้นปิดตัวลงไป มันความรู้สึก feel เดียวกับอกหักเลยครับท่านผู้ชม ผมโดนหักอกจากเกมคุกกี้รันภาคไลน์แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าปี สองพันสิบแปด นี้เรามี Cookie War ซึ่งก็ก็เป็นเกมที่ดีนะ ส่วนตัวผมชอบมากชอบพอๆกับคุกกี้รันภาคไลน์เลย แต่ว่าก็นั่นแหละ ไปฟังกันว่ามีอะไรบ้างต่อมาครับ Cookie War ทุกคนอาจจะรู้จักในนามของก็ Cookie War แหละไม่มีอะไรหรอก ซึ่งเปิดตัวขึ้นในปี สองพันสิบแปด หลังจาก Cookie Line ปิดตัวลง แนวเกมวางกลยุทธ์ หรือเอาง่ายๆคือ Ranger เวอร์ชันสามมิติ มีโหมด Story พี วี พี และ Survival ได้รับ Best of Google Play สองพันสิบแปด ของเกาหลี ก็คือเกมดีแหละ มันมีความ balance ของมันฮะ ในส่วนตัวของผมคิดว่ามันค่อนข้างสนุกเลยทีเดียว ความยากก็ไม่ยากเกินไป แต่บางด่านมันก็ยากเกินจนที่แบบผมจะผ่านนะฮะ ตอนนั้นผมก็ยังเด็กๆอยู่ด้วย แต่ก็ช่างมันเถอะถือว่าเป็นความทรงจำดีๆในชีวิตผมนะครับ และสาเหตุที่เกมนี้นั้นปิดลงก็เพราะว่าปัญหาด้าน balance nerf ค่าพรีเมียมโดยไม่แจ้งล่วงหน้า ขาดการอัปเดต และสุดท้ายเกมก็ปิดตัวลงอย่างน่าเสียดาย ใช่ ผมโดนหักอกจากคุกกี้รันอีกแล้วเหรอ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามี Cookie Run Kingdom ไม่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 มันไม่ปิดตัวลงแน่ๆครับผมเชื่อป่ะต่อครับ Cookie Run Kingdom ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เกิด Cookie Run Kingdom ขึ้นมา และก็ได้ run ยาวจนมาถึงปัจจุบันเลยนะครับ แนวเกม อาร์ พี จี บวกสร้างเมือง จุดเด่นกราฟิก ทรี ดี เนื้อเรื่องเข้มข้นจริงๆ ระบบอัปเกรดมากมาย ตัวละครที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล ยอดดาวน์โหลดทะลุถึง ห้าสิบ ล้าน ซึ่งถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่พี่ปื้มนั้นรีวิวคุกกี้รันภาคไลน์ที่มีคนโหลดเล่นถึง สิบ ล้านคนก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ สร้าง community ขนาดใหญ่ทางตะวันออกและตะวันตกก็คือทั่วโลกเลยนะ มีอัปเดตโหมดใหม่ให้เล่นมากมาย ซึ่งมากจริงๆนะ แล้วก็โหมดเนื้อเรื่องที่แบ่งเป็น chapter chapter ซึ่งก็อาจจะทำให้เรานั้นมีโอกาสได้ตัวละครนั้นมากยิ่งขึ้น ล่าสุดมีการอัปเดต Dark Mode และจะแยกทำในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นสิ่งที่ไม่แตกต่างจากเกมก่อนๆเลยก็คือความเกลือนั่นเอง เอ้ยล้อเล่น และใครดูจนมาถึงตอนนี้ก็ช่วยกดติดตามผมด้วยแล้วกันนะ แปลว่าคุณน่าจะชอบคลิปผมแล้วแหละ ถ้าคุณดูจนมาถึงตอนนี้นะ ส่วนตัวคิดว่าเกมนี้มันค่อนข้างดีนะครับ ผมชอบการออกแบบเมืองมันแนวเดียวกับ Clash of Clans นะครับทุกคน ถ้าใครอยากให้ผมทำประวัติเกมนี้ก็เม้นลงมาหน่อยนะ แล้วซึ่งตัวเกมมันก็ค่อนข้างแปลกใหม่ เหมือนโปเกซากาตอนเราต่อสู้อะไรนี้เหมือนโปเกซากานะ แต่มันก็ไม่ได้เหมือนทีเดียวนะครับทุกคน เมื่อเราเป็น คนฝึกคุกกี้แล้วก็ให้คุกกี้ไปต่อยกับเมืองตรงข้ามนะครับซึ่งเกมนี้ก็มีเรื่องราวที่เข้มข้นนะถ้าคุณลองแบบเลิก skip แล้วลองอ่านในเรื่องดูมันเอาจริงมันแอบเศร้าอยู่นะทุกคนมันแอบตับนะเนี่ยแต่บางครั้งนะครับเวลาคุณได้ตัว legendary แล้วแบบอย่างเช่นคุกกี้สายน้ำมั้ง patch patch ก่อนนี่แบบดีมากเลยผมเอาไปใช้ใน พี วี พี นี่ผมอัพ rank ได้รัวๆเลยอะเอ๊ะมันมีหลายระบบเนี่ยโหมดอัพ rank โหมดเก็บทรัพยากรโหมดอะไรเต็มไปหมดโหมด clan ด้วยเหมือนผมจะมี clan อยู่ปะผมไม่รู้ผมเป็นไรผมไม่คุกกี้รันทีไรผมชอบสร้าง clan ตลอดเลยคือจำเกมคุกกี้รันภาค Oven Bake ได้ไหมครับผมก็สร้าง clan ครับชื่อนางฟ้ามารแดงชื่อโคตรเบียวเลยวะแล้วทุกคนล่ะเคยมี clan เป็นของตัวเองไหมแล้วแบบและเกมต่อไปเลยนะครับทุกคนเกมที่ชื่อว่า Cookie Run Adventure หรือเปล่าวะใช่ไหมซึ่งเกมนี้นะทุกคนเป็นเกมที่ผมค่อนข้างมีความทรงจำกับมันอย่างดีเลยผมเล่นสดๆเมื่อปีที่แล้วเลยนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ cast ลง YouTube ก็เล่นกับหมู่เพื่อนขำๆอะครับเกมนี้นะครับมันก็เหมือนแนวกับมาริโอแต่เป็น ทรี ดี นั่นเองไม่เหมือนกับแนวมาริโอเลยด้วยซ้ำแต่เกมนี้เราต้องขยับตัวละครของเราเมื่อจะมีหลายตัวละครซึ่งก็คล้ายๆกับโซไนท์แต่เปลี่ยนสลับตัวละครได้นะและเราจะเจอศัตรูข้างหน้าเอ๊ะมีศัตรูปะวะไม่ดิน่าจะมีแต่กับดักเออมันก็มีศัตรูอยู่ด้วยวะเท่าที่ผมเคยเล่นนะนะมีพวกระบบสุ่มด้วยแต่สมัยที่ผมเล่นเมื่อก่อนนั้นตัวละครยังไม่เยอะเท่าไหร่ตอนนี้อาจจะเยอะแล้วก็ได้เพราะว่าผมก็ลบไปแล้วนะตอนนี้เมมมันเต็มมาทุกคนผมจะอัดคลิปยังไงถ้าผมไม่มีเมมแต่ส่วนตัวผมก็คิดว่าเกมนี้มันดีนะรวมถึงกระทั่งก็สามารถทำให้เพื่อนผมนั้นมัวเมาเกมนี้แล้วเผลอเติมเกมนี้ได้โดยบังเอิญผมขอไม่เอ่ยนะว่าใครแต่ถ้าเขาดูคลิปนี้อยู่ก็เงินน่ะมันเอากลับมาไม่ได้แล้วนะพวกผมหวังว่าเขาจะไม่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับและคุณล่ะมีใครบ้างที่จะดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะทุกคนซึ่งปัจจุบันผมไม่รู้นะว่ามีอีกไหมอีเวนต์อะไรพวกนี้แต่ถ้าแบบคุณเคยได้ในสมัยไหนหรืออะไรอย่างนี้ก็มาแชร์ลงกันได้นะครับซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละและถ้าคุณเคยมีความทรงจำอะไรกับเกมคุกกี้รันหรือว่ามีเพื่อนมีช่วง moment สนุกๆก็มาแชร์กันใต้คอมเมนต์นะครับ แต่ขอไม่ด่าทอกันพอครับ อืมเล่าเรื่องไงให้ด่ากันวะเออช่างมันเถอะยังไงก็เจอกันนะครับ See ya ถ้าคลิปนี้นะผมพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่าพูดไม่ค่อยชัดก็ขอโทษด้วยกันพอดีตอนนี้กำลังฝึกด้นสดพูดอยู่นะครับคือเวลา present งานผมจะได้พูดง่ายๆหน่อยนะครับมันแบบจะได้แบบ flow flow ทุกคนผมกำลังฝึกอยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าคำไหนพูดไม่ชัดขอบคุณที่รับชมครับ See ya เจอกันฝันดีนะทุกคนถึงผมตัดตอนบ่ายสามก็เถอะ